อืม ครับ ด่านตรวจคนเข้าเมือง สังขะ
ป้า
เออ อืม ด่านเจดีย์สามองค์
สามสิบบาท
อืม
เราใช้นมสดชง นมมันอุ่นอยู่ในในในน้ำ
อืม อืม ก็ย้อนมาพาเข้าไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง อืม
นู่นน่ะตลาดนู่นน่ะเรายังไม่ได้ไปเที่ยวเลยนู่นน่ะ
พ่อค้า
อ๋อเมื่อกี้เราไม่ได้เดินอ้อม
พ่อค้าพม่าค้อนใหญ่เลย บอกว่าจะซื้อกะหรี่ปั๊บแล้วไม่ซื้อ ค้อนใหญ่ ตรงนี้เหรอที่จะไป
เออ
Welcome to อะไรเนี่ย อา
อาเซียน
อาเซียน เปิดอาเซียนแล้วเหรอ
เปิดสิ้นปีเนี้ย
อืม เขาไม่รู้หรือไงว่าลุงใหญ่อะไม่กินของที่ทอดด้วยน้ำมันปาล์ม ถ้าเกิดเขาทอดด้วยน้ำมันไก่หรือน้ำมันหมูนะ ลุงใหญ่ก็ว่าจะอุดหนุนสักสิบบาท อ่าคุณต่อย ปรากฏว่าเจออีกแล้วรถชาลีที่ลุงใหญ่ชอบ ชอบชาลีคันนี้คันเดียว อืม เข้าสู่เมืองเพชรเมืองพลอยร่ำรวยใหญ่ อืม เข้าร้านเพชรร้าน ฮะ
ร้านเมื่อกี้ร้านอาหารก็มีไม่ได้เข้า
เออ เราอุตส่าห์เสียไปจานละสี่สิบแล้ว นี้ไม้ ไม้ เอาไม้นาคาเหรอ ไม้
เหมือนไหมพี่
อันนี้ยาวหมอใส่บ่ได้ก็อย่าของหมอสั่น
ไม้อะไรนะ ไม้ ไม้ปานาติปานปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ไม่ใช่ ตลาด เครื่องประดับ เดี๋ยวซื้อนี่ดีกว่า เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกเอ่อ เขาเรียกกระทะทองแดงเฮ้ยกระทะทองเหลือง ว้าวสวยมาก กระทะทองเหลือง นี่เรียก แมงโก้ มะม่วง กระทะทองเหลือง โอ้ร้านนี้สวยเพชรพลอยเยอะ ให้ดูทั่วๆนะครับนี้พามาเที่ยวด่านเจดีย์สามองค์ เผื่อบางคนไม่เคยมา ในโซนของที่ระลึก ซื้อไปแล้วก็ไปคุยที่บ้านว่า อันนี้ซื้อมาจากด่านเจดีย์สามองค์นะ เดินไปเดินมา
สิบโมงกว่าแล้ว
อืม บ้านอยู่นี่จะรีบไปไหน
อ๋อมีที่นอนแล้วใช่ไหม
อืม ทางนู้นมีอะไรอ่ะเหมือนกัน
โนจ้ะมีแต่ไอ้พวกขนมที่เดียว
อ๋อเป็นร้านเหมือนเหมือนกัน
เออเหมือนกัน same this same
อืม ครับขี้เกียจเดินเข้าไปแล้วเดี๋ยวซูมให้ดูแล้วกัน กินน้ำแข็งไม่อร่อยเลยเพราะไม่มีมือเขี่ยน้ำก้อน โอ้ นี่เมื่อกี้เราเดินมาจากทางร้านข้าวเราก็มาทางนี้ได้นี่
ใช่
เออเราก็ไปเดินผ่านตรงนู้นแต่ก็ดีอย่างตรงนู้นผ่านไปได้เจอ พม่าค้อน
เราไปดูโอท็อปข้างในข้างในนู้นกันดีกว่าโอท็อปนางน่าซื้อแบบ
ได้ ครับคราวนี้ก็ ต้องดู ตัวเอง ไปเรื่อยๆนี่ขากลับแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สับตะไคร้ไหนไม่แน่ออนทัวร์ กินเที่ยวนอนออนไลน์ เวลาเราถ่ายนี่เราดูเงา ดูเงาของผู้คนทั่วๆไป เราพยายามถ่ายอย่าย้อนแสง ก็จะได้ภาพชัด ให้บรรดาเพื่อนๆได้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวดิกางร่มก่อน ดีนะเอาร่มมา
ภรรยาผมไม่เคย กลัวแดดเลยแต่วันนี้ ว้าวกลับมาเจออีกแล้วรถเราไม่ถ่ายซ้ำซากนะฮะ ไม่ ไม่ให้ดูแล้วรถชาลี เดี๋ยวแย่งกันซื้อ ให้ดูนี่รอบๆดีกว่า รอบๆ บริเวณรอบๆ อันนี้ไฮไลท์เลย ไฮไลท์อยู่ที่ ด่านเจดีย์สามองค์ครับ ไฮไลท์ เนี่ยมีแค่นี้มีเจดีย์อยู่สามองค์เนี่ย ก็เป็นที่สำหรับให้คนมาเที่ยวแล้วนะเฮรัตนะ มีแค่เจดีย์สามองค์ก็มาแล้ว อันนี้ให้อ่าน เดี๋ยวจะว่า เออเป็น สี่จี ครับ ไม่ สี่จี ได้ยังไง โน้ตสี่นะ
ก่อนที่ท่านประธานจะลั่นฆ้องผมขอเรียนเชิญท่าน ทางฝ่ายเมียนมานะครับขึ้นรับ ขึ้นบนเวทีนะครับและหัวหน้า ส่วนราชการตัวแทนเครือข่ายโอท็อปผู้ประกอบการนะครับ ขึ้นบนเวทีนะครับ
โดนภรรยาทิ้ง
ครับ
เดี๋ยววันหนึ่งจะขี่มอเตอร์ไซค์มาที่นี่
ก่อนที่จะ เป็นพิธีมอบของลั่นฆ้องแล้วก็มอบของลำดับต่อไป
ให้เป็นข้อมูลการท่องเที่ยว เผื่อใครต้องการไปเที่ยวเมียนมาติดต่ออบต.ต้น
ก็เป็นภาพนะครับ
เบอร์โทรที่เห็นนี่นะครับ
ความสัมพันธ์อันดีนะครับระหว่าง
อบต.ต้น สถานที่เที่ยวก็
ทั้งสองประเทศนะครับในด้านเขตสังขละบุรีและเขต
วัดเจดีย์ทอง
นะครับ
วัดเสาร้อยต้น
มากครับ
ที่อบต.ต้น
ใช่ครับผม
ลุง
มาเที่ยวครับ
ลุง เออลุงโฆษณาให้ YouTube แต่ลุงมากับรถเขาแล้ว
ครับขอเรียนเชิญท่านประธาน
เดี๋ยวเที่ยวหน้า
แล้วก็ขึ้น ทางฝ่ายเมียนมา
ลุงจะมาใช้บริการที่
ลั่นฆ้องครับขอเรียนเชิญครับ ยืนข้างๆนะครับ
อบต.ต้น ตลาดพญาตองซูอยู่ตรงไหนอะ
ขอบคุณมากครับ
ฝั่งนู้นเหรอ
ครับผม
อืม
ถ้าไปไปได้ครับ รถเราออกได้เลย
ไปได้ เดี๋ยวลุง ลุงมากับรถ ที่เขามาทอดกฐิน
อ๋อ
อืม เดี๋ยวเที่ยวหน้าลุงจะมาอุดหนุนนะลูก
ครับครับ
ลุงถ่ายโฆษณาไปออกให้ทั่วโลกเลยเนี่ย ออก YouTube
ของก็เริ่มดังขึ้นแล้วนะครับก็ส่งสัญญาณว่างานเปิดเป็นทางการแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านท่านผู้มีเกียรตินะครับ
แม่พอดีเลย เปิดงานเป็นทางการพอดี เรามาตอนงานพอดีจะไม่ยิงสลุดว่า
ก็ได้รับเกียรติทั้งท่านผู้พันมินองเอแล้วก็ท่านนายอำเภอมินไม่โกนะครับท่านประธานของเรานะครับท่านนายอำเภอชาญทิพย์รุจนะเสรีพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการนะครับผู้ประกอบการนะครับ
ผู้พันนิ่งนอง
นะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับให้ผู้นำฝ่ายเมียนมาโดยท่านประธานนะมอบให้ท่านแรกนะครับ
ให้ดูทั่วๆ
พันตรีมินองเอนะครับผบพันสามสองค่ายพญาตองสู
เดี๋ยวคงถ่ายอีกคลิปหนึ่ง
พร้อมทั้งกระเช้าโอท็อปนะครับ
นะ คงจะถ่ายอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้คง
ผลิตภัณฑ์นะครับ
คงไม่ได้แล้ว
โอท็อปของสังขบุรี
ครับอย่าลืม subscribe ในไม่แน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์
ในลำดับนี้นะครับทางผู้นำนะครับทางเมียนมาได้มอบของให้ท่านประธานด้วยนะครับ
โดยลุงใหญ่ใจดี ครับ ให้ดูติดพันไปเลย
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอมินเมโกนะครับรับของที่ระลึกจาก
สิบนาที
ท่านประธานนะครับ ครับก็เป็นภาพแห่งความสัมพันธ์อันดีนะครับระหว่าง บ้านพี่เมืองน้องในเขตอำเภอสังขบุรีและพญาตองซูนะครับ ครับขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ตำรวจทหาร ส่วนราชการนะครับ ผู้ประกอบการนะครับ อีกท่านหนึ่งที่ผมไม่ได้เอ่ยเมื่อกี้นะครับท่านกำนันนิยมกลิ่นมณฑานะครับท่านมาคนแรก <laughs> ขออภัยด้วย นะครับท่านก็มาด้วยนะครับ
ลงไปแย่งที่ทหารนั่งอีกแล้ว
เดี๋ยวสักครู่นะครับก็จะเป็นการแสดงขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับท่านที่มาร่วมงานวันนี้ยังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมนะครับทั้งสอง
เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
บ้านนะครับไทยและเมียนมาในลำดับต่อไป
Subscribe ในไม่แน่ออนทัวร์ กินเที่ยวนอนออนไลน์ ครับคงเอาแค่นี้นะครับเพราะว่ามันหมดแล้ว